ได้ลงพื้นที่สำรวจเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับในจังหวัดนครราชสีมาปรากฏว่า ยังมีปัญหาภัยแล้งอยู่นะครับแต่ก็มีชาวนาบางส่วนในพื้นที่อำเภอสูงเนินที่หันมาปลูกข้าวนาหยอดข้าวแห้งแทนนาดำแล้วก็นาหวานนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรครับ
ถึงแม้ว่าในพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงและภัยแล้งก็ตามนะครับแต่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็ไม่ได้ท้อแท้แต่อย่างใดนะครับพยายามคิดค้นในการปลูกข้าวแบบประหยัดน้ำนะครับโดยการปลูกข้าวแบบนาหยอดครับซึ่งวิธีดังกล่าวนี้ก็มีมานานแล้วครับแต่ยังไม่รู้จักกันแพร่หลายมากนักเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัยก่อนการทำนาโดยทั่วไปจะทำนาดำแต่เนื่องจากปัจจุบันนี้แรงงานหายากจึงเปลี่ยนมาทำนาหว่านกันมากขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักซึ่งเดี๋ยวนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกตามต้องฤดูกาลซึ่งปัญหาฝนทิ้งช่วงและปัญหาภัยแล้งส่งผลให้พื้นที่ปลูกข้าวลดลงและจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ชาวนาในพื้นที่ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจึงคิดหาวิธีในการปลูกข้าวแบบใหม่นั่นก็คือนาหยอดข้าวแห้งซึ่งก็เริ่มมีการใช้วิธีนี้กันมาบ้างแล้วในบางพื้นที่แต่ยังไม่แพร่หลายมากนัก
ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งจะเริ่มในปีนี้นะครับว่าใช้วิธีการปรับเปลี่ยนจากนาหว่านที่เขาใช้หว่านประจำนี่ตอนนี้จะมาปรับเปลี่ยนเป็นใช้นาหยอดโดยใช้เครื่องจักรในการหยอดนะครับเพราะว่าการหยอดที่มันรอฝนนี่ ลักษณะของการหยอดกับการหว่านมันต่างกันเนื่องจากว่าหนึ่งก็คือการใช้เมล็ดพันธุ์ในการหว่านเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์เยอะนะครับแต่การหยอดเนี่ยเราใช้เครื่องจักรกลในการหยอดเนี่ยจะควบคุมเรื่องของเมล็ดพันธุ์ได้พอดีแล้วก็เรื่องของถ้าหากว่าเราเตรียมดินดีนะครับเรื่องของการหยอดเป็นแถวเป็นแนวนี่เรื่องของรากมันจะลงลึกนะครับทำให้ข้าวมันทนต่อสภาพแล้งได้นานกว่าข้าวนาหว่าน นะครับแล้วก็ในส่วนของการกำจัดวัชพืชต่างๆนะครับในการดูแลมันจะเป็นแถวเป็นแนวในการดูแลต่างๆก็จะดีกว่าข้าวนาหว่านนะ
ในการทำนาหยอดข้าวแห้งนั้นขั้นตอนแรกก็ไถเตรียมแปลงแล้วรอจนฝนตกลงมาพอดินชื้นเมื่อแน่ใจว่าความชื้นของดินมีเพียงพอแล้วให้ไถพรวนด้วยจอบหมุนอีกครั้งเพื่อกำจัดวัชพืชย่อยดินหลังจากเตรียมแปลงเสร็จแล้วก็สามารถนำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาบรรจุใส่เครื่องหยอดและทำการหยอดได้ทันทีก่อนทำการหยอดต้องเตรียมดินให้ละเอียดปรับพื้นดินให้ราบเรียบโดยใช้จอบหมุนปั่นอีก 1-2 ครั้งก็เพียงพอ
มันจะประหยัดน้ำครับ ประหยัดน้ำเพราะว่าข้าวมันจะรากมันจะลงลึก ลงลึกกว่าข้าวที่เราหว่านด้วยมือแล้วก็ประเภทไถกบ มันจะทนแรงกว่ากันหน่อยหนึ่งครับ จะทนแรงกว่า คือมันจะยืดอายุไปได้อีก
จุดที่สนใจของการทำนาหยอดข้าวแห้งนั้น คือการลดปัญหานกหนูมารบกวนเมล็ดพันธุ์ข้าว เพราะเครื่องหยอดสามารถฝังเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ลึกถึง 10 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังเป็นตำแหน่งที่มีความชื้นของดินเหมาะสม และป้องกันข้าวล้มได้ดี จุดที่สำคัญการทำนาหยอดข้าวแห้ง คือข้าวจะขึ้นเป็นแถว มีช่องว่างพอที่จะให้ข้าวแต่ละเมล็ด มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตได้เต็มที่ และยังมีระยะใต้ทรงพุ่มทำให้อากาศระบายได้ดี ซึ่งจะช่วยลดปัญหาศัตรูพืชได้มาก และเป็นการปลูกข้าวแบบประหยัดน้ำได้อีกวิธีหนึ่งด้วย พงษ์พิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพ พงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
มากันที่เรื่องของชาวอุย